ต่อไปนะครับหัวข้อที่5หัวข้อที่5บอกว่าชั่วโมงการทำงาน นะครับเขาบอกว่าในไตรมาสนี้ มีชั่วโมงการทำงานเครื่องจักรของแผนกโครงสร้างและชั่วโมงการทำงาน ของค่าแรงงานทางตรงนะครับเหตุผลที่เขาให้มาเนี่ยก็เพราะว่า เวลาเราคำนวณค่าใช้จ่ายกำหนดที่เข้างานเนี่ยทั้งแผนกโครงสร้างและแผนกตกแต่งเนี่ยนะครับเขามีกิจกรรมต่างกันแผนกโครงสร้างเนี่ยคิดค่าใช้จ่ายกำหนดที่เข้างานจากชั่วโมงเครื่องจักรในขณะที่แผนกตกแต่งนั้นคิดค่าใช้จ่ายกำหนดที่เข้างานจากค่าแรงงานทางตรงนะครับดังนั้นเขาให้ข้อมูลตรงนี้มาก็เพื่อให้เราเนี่ยบันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั่นเองของแต่ละแผนกนะครับ เรามาลงบัญชีกันนะครับการบันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานของแต่ละแผนก หัวข้อที่5เวลาเราประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเนี่ยเราก็จะต้องเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต แผนกอะไรบ้างก็คือแผนกโครงสร้าง แล้วก็งานระหว่างผลิต แผนกตกแต่ง เราเดบิตด้วยคำว่างานระหว่างผลิตแล้วก็ต้องเครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน ของโครงสร้าง และ ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน แผนกตกแต่ง คราวนี้เราก็ต้องมาหาตัวเลขให้กับชื่อบัญชีแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน จากโจทย์ก็บอกมาว่าสำหรับแผนกโครงสร้างนั้นให้คำนวณตาม ชั่วโมงเครื่องจักรนะครับ ชั่วโมงเครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยของแผนกโครงสร้างนะครับมีเท่ากับ800ชั่วโมง แล้วโจทย์ก็บอกมาว่าอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตที่โรงงานของแผนกโครงสร้างคือ100บาทต่อชั่วโมงเครื่องจักรก็คูณ100ไป ครับ คูณกันแล้วก็จะได้เท่ากับ 80,000 บาทนะครับเป็นของโครงสร้าง ได้ 80,000 บาทคู่กันเลยนะครับงานระหว่างผลิตกับค่าใช้จ่ายการผลิต 80,000 ต่อไปนะครับในโจทย์ก็บอกมาว่าแผนกตกแต่งใช้ชั่วโมงไปทั้งสิ้นนะครับ720ชั่วโมง และโจทย์ก็บอกมาว่าอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานคือ70บาทนะครับ เราก็คูณด้วย70ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานของแผนกตกแต่งนะครับ จะได้เท่ากับ 50,400 บาท นี่คือการบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ คราวนี้เราก็เห็นว่ามันมีคำว่างานระหว่างผลิตอยู่เนี่ย เราก็จะต้องไปลงที่บัตรต้นทุนงานด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่งานเลขที่ 090 ก่อนนะครับ 090 บอกว่าใช้ไป 150 ชั่วโมง เราก็เอา 150 คูณ 100 นะครับ เป็นของโครงสร้างครับ 150 คูณ 100 ก็ได้เท่ากับ 15,000 นะครับ เราก็ใส่ 15,000 ไปที่ค่าใช้จ่ายการผลิต ของงานเลขที่ 090 นะครับ 15,000 ต่อไปนะครับ งานเลขที่ 091 ใช้ไป 400 ชั่วโมง เอา 400 คูณ 100 นะครับ ก็ได้ 40,000 นะครับ เราก็ใส่ 40,000 ที่งานเลขที่ 091 นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ดูอีกนะครับ งานเลขที่ 092 250 ชั่วโมง ก็คูณ 100 ก็คือ 25,000 บาทนะครับ นี่คือแผนกโครงสร้าง ต่อไปมาดูที่แผนกตกแต่งบ้าง แผนกตกแต่งเนี่ยชั่วโมงละ 70 บาท งานเลขที่ 090 เนี่ย 200 ชั่วโมง เอา 200 คูณ 70 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 14,000 นะครับ ต่อไป งานเลขที่ 091 310 ชั่วโมง เอา 310 คูณ 70 นะครับ จะได้เท่ากับ 21,700 นะครับ และ 092 คือ 210 ชั่วโมง เอา 210 คูณ 70 จะได้กับ 14,700 นี่คือค่าใช้จ่ายการผลิตของแผนกโครงสร้างและแผนกตกแต่งนะครับ เมื่อเราลงบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแล้วที่เป็นงานระหว่างผลิต ก็ผ่านไปยังบัตรต้นทุนงานตามหัวข้อของมันนะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่ 5 นะครับ ต่อไปก็มาดูที่หัวข้อที่ 6 กันนะครับ หัวข้อที่ 6 บอกว่าสิ้นไตรมาส 3 มีงานเลขที่ 090 ผลิตเสร็จ ก็คือ งานเนี่ยมีอยู่ 3 งานนะครับ มีงานเลขที่ 090 091 และ 092 งานที่เสร็จเนี่ยมีงานเดียวก็คือ 090 เมื่องานเสร็จก็ต้องมีการล้างงานระหว่างผลิตออกไปเพื่อโอนไปเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ส่วนงานที่ยังไม่เสร็จนั้นยังไม่ต้องทำ เราทำเฉพาะงานที่เสร็จเท่านั้นนะครับ ดังนั้นหัวข้อที่ 6 เรามาล้างบัญชีงานระหว่างผลิต และก็โอนไปเป็นสินค้าสำเร็จรูปกันนะครับ หัวข้อที่ 6 เมื่อผลิตเสร็จก็ต้องเดบิตด้วย สินค้า สำเร็จรูป แล้วก็ล้างงานระหว่างผลิตของแผนกผลิตออกไปนะครับ เราก็เดบิตด้วยงานระหว่างผลิต แผนกโครงสร้าง และงานระหว่างผลิต แผนกตกแต่ง จะล้างด้วยมูลค่าเท่าไหร่ล่ะครับ เราก็ต้องกลับไปดูที่บัตรต้นทุนงานกัน บัตรต้นทุนงานของงานเลขที่ 090 นั้นมีต้นทุนเท่ากับเท่าไหร่ รวมแผนกโครงสร้างก่อนเลยนะครับ 60,000 50,000 15,000 นะครับ เราเอามารวมกันนะครับ เราก็จะทราบว่า เมื่อรวมกันแล้วก็คือ 125,000 นะครับ เป็นการล้างต้นทุนของมันนะครับ ของแผนกโครงสร้าง 125,000 ต่อไปแผนกตกแต่งบ้าง 189,000 และ 14,000 รวมกันก็คือ 203,000 นะครับ ล้างออกไป และทั้งหมดนี้ก็คือต้นทุนของสินค้าที่ผลิตเสร็จก็เดบิตเข้าไปนะครับ รวมกันก็คือ 328,000 มูลค่าของสินค้าสำเร็จรูปของงานเลขที่ 090 คือ 328,000 นะครับ นี่คือการลงบันทึกบัญชีกันนะครับ หัวข้อที่ 6 คราวนี้เมื่อเราลงบันทึกบัญชีแล้วเนี่ย เราก็กลับไปดูที่โจทย์เขาบอกว่า งานเลขที่ 090 ผลิตเสร็จและขายได้เงินด้วย ดังนั้นนี่คือการลงบันทึกบัญชีเมื่อมันเสร็จ และก็ต้องบันทึกบัญชีขายด้วยนะครับ ขายแล้วได้เงินสดนะครับ ลงอีกหนึ่งบัญชีนะครับสำหรับการขาย ขายเป็นเงินสดก็จะต้องเดบิตด้วยเงินสด และเครดิตด้วยขาย และขายเท่ากับเท่าไหร่ครับ ดูที่ครับว่าโจทย์เขากำหนดมาว่าไงบ้าง โจทย์เขาบอกมาว่า ให้คิด บวกกำไรเข้าไป 40% จากต้นทุนนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าต้นทุนคือ 328,000 นี่คือต้นทุน เขาบอกว่าให้คิด 40% นะครับ จากต้นทุนดังนั้นก็เอา 328,000 นั้นคูณ 40% ว่า ต้องการกำไร 40% เนี่ยกำไร 40% จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็มากดเครื่องคิดเลขกันนะครับ เอา 28,000 คูณ 40% จะได้กับ 131,200 นี่คือกำไร บวกต้นทุนเพื่อกำหนดราคาขายนะครับ ต้นทุนคือ 328,000 ถ้าบวกกันแล้วก็จะได้เท่ากับ 459,200 ตัวนี้นะครับ รวมกันแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากจะคำนวณแบบง่ายๆเลย เราก็รู้ว่า ต้นทุนเนี่ยคือ เท่ากับเท่านี้ เราอยากจะกำหนดราคาขายเลยนะครับ เราก็คูณด้วย 140% ไปเลย ก็คือ ตัวนี้คือ 100% แต่เราต้องการทราบ 140% จากต้นทุนเพื่อกำหนดราคาขายนะครับ คูณกันเลยนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขที่เท่ากันก็คือ 459,200 คิดได้2แบบนะครับ แล้วแต่เรา จะคำนวณออกมาเป็นกำไรก่อน แล้วเอากำไรไปบวกต้นทุน แล้วก็เป็นราคาขาย หรือว่าคูณ 140% ไปเลยนะครับ เป็นราคาขายเลยนะครับ ง่ายกว่า